เจ็บหน้าเอิกหาบ่
ລາວເຈັບໄປທົ່ວ
ເຈັບເບິດທົ່ວກະໂຕເລີຍ.
ຈັບໄປໃສລາວເຈັບນະ.
ແລ້ວພິກກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ຕີນກໍຈັບກໍບໍ່ໄດ້.
ຈັບຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ເລີຍ ພິກກໍບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ ມີແຕ່ນອນໄວ້ນັ້ນລະ.
ນອນໄດ້ແຕ່ທ່າດຽວນີ້.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ເວລາພິກກະລາວນອນຫງາຍກໍໄດ້.
ບໍ່ ພໍ່ຕູ້
ດົນໆ ບັດມື້ລາວສ່ຽນໄດ້ ໄປມາ ສ່ຽນໄດ້ໄປມາ ລາວນອນໄດ້.
ສ່ຽນບໍ່?
ລາວສ່ຽນເອງລາວ ລາວຕິງເອງລາວ ຄັນລາວເຮັດ.
ຈັ່ງວ່າ
ເພາະວ່າພາໄປກວດ ເຂົາວ່າໄປໂຮງໝໍ ໄປໂຮງໝໍ ລາວບໍ່ໄປ. ລາວວ່າບໍ່ໄປ ໄປໂຮງໝໍບໍ່ໄປລາວ.
ມັນໄປໂຮງໝໍແລ້ວບໍ່ໄປ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ລາວຄັນໄປໂຮງໝໍ ເຂົາເພິ່ນມາຊ່ອຍມາຫຍັງແລ້ວກະ
ດີເດີ
ເມຍໃຫ້ລູກ ລາວເວົ້າໄດ
ບໍ່ນອນ
ເງິນຄຳຫັ້ນເຂົາເພິ່ນຊ່ອຍເພິ່ນຫຍັງແຫຼະ ມ້ຽນໃຫ້ລູກຊື້ລາວ.
ແຕ່ວ່າພໍ່ເຖົ້າຍັງບໍ່ເຄີຍໄປຫາໝໍຈັກເທື່ອບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ແຕ່ຮັກສາໃນບ້ານເນາະ.
ແມ່ນ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີເນາະ. ກັບພົບພໍ້ກັບສະຫວ່າງອີກຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັບສະຫວ່າງຕອນນີ້ກໍຍັງຢູ່ແຖວເຮືອນພໍ່ຕູ້ສຸນທອນຢູ່ເນາະ. ກໍອອກໄປຊື້ເຂົ້າປຽກກັບຢາພາລາໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍກັບເຂົ້າມາອີກເນາະ ເອົາຢາພາລາມາໃຫ້ເພິ່ນ. ສະຫວ່າງກໍຊື້ຂະໜົມໄຂ່ເນາະມາໃຫ້ເພິ່ນ ກໍບໍ່ຮູ້ເພິ່ນຊິກິນໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ. ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນບໍ່ມີແຂ້ວກໍໜ້າຊິກິນໄດ້ຢູ່ເນາະ. ທາງເຂົ້າເຮືອນເພິ່ນກໍຊິແຄບແດ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຊິເປື້ອນແດ່. ມາເຫັນຕົວຈິງເພິ່ນແລ້ວ ໂອ້ຍ ເປັນຕາສົງສານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເຫັນໃນຄລິບກໍຍັງສົງສານພໍແຮງແລ້ວເນາະ ມາເຈີຕົວຈິງອີກ ໂອ້ຍ ນ້ຳຕາຈົນຊິໄຫຼນຳເນາະ. ເພິ່ນກໍຜູ້ເຖົ້າແດ່ ບັດພິກຄິງຕິງໂຕກໍຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈັບ ມີແຕ່ບ່ອນເຈັບບ່ອນປວດເລີຍເນາະ. ນີ້ກໍແມ່ນເສື້ອຜ້າຂອງນາງແຕງອ່ອນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນອັນໃດເປັນຕາຖິ້ມເພິ່ນກໍຊິຖິ້ມ ໂຕໃດພໍໃຊ້ເພິ່ນກໍຊິຊັກໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ສົມວ່ານາງແຕງອ່ອນອັນນີ້ ສິ້ນເພິ່ນກໍປັນໝໍລຳເລື່ອງເນາະ. ພຸ້ນ ມີກະໂປງກະເປງອີກ ເອົາໄວ້ນັ້ນ ຢ່າເຜົາຖິ້ມໄດ້ ໄວ້ເຊັດຫັ້ນເຊັດນີ້ເວລາເປື້ອນ. ກອງໄຟບັດແຮງໃຫຍ່ ຊ່ຳຄຸບໃສ່ກອງໄຟນີ້ພໍແຮງແລ້ວ ບັດຊິຫາໝ່ອງເຊັດບັດບໍ່ມີເດ້. ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກະເອົາໃສ່ຕັງຂັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຮືອນທາງຊານປະຕູກະ ຖ້າວ່າເພິ່ນຊິຕອກຜ້າໃສ່ພັດ ຢ້ານມັນຮ້ອນແດ່ກັບພີ່ນ້ອງມານັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງຫົວນຳພັດ ຊອກບໍ່ເຫັນວ່າຊັ້ນ.
นะมันคือเขามา
สบายดีอีกเทื่อเด้อแม่เฒ่า
สบายดี
กับน้องตูไซ
โดย อยู่เฮือนเพิ่นอยู่ไสเฮือนเพิ่นนะ
เงินคือการนี่นะ
เอาอย่าว่าเมียเพิ่น
เงินอันแม่เฒ่าน่ะ
เอ
อยู่นำลูกสาว
อ
ลูกสาวน่ะไปไทยแล้วเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานสามคน
ตอนนี้อันน่ะเมียเพิ่นเมื่อกินข้าวหรือเพื่อนแม่
แม่น
นอนยังบ่ตื่นเลยบ่
นอนแต่กินเจ้าแปะ
อ๋อ
อืม
นอนแล้ว
ตอนนี้พ่อเฒ่าเพิ่นก็นอนเนาะ
เขาเป็นห้องปวดแล้วติดแล้ว
อืม
นี่
คือตอนเว้นนี่ มันบ่หนาวปานใดพออยู่อยู่ตอนเว้นนี่เนาะ
แม่ กลางคืนค่ะ
บัดกลางคืนปกติมันสิ
นางแตงอ่อนเอาผ้าห่มมาตุ้มคะแนนมันบ่มีผ้าห่มมันเบิดแล้วข้าพเจ้าบ่ได้เอามาผ้าห่มหัน
อืม
เอามากูเอากูเตะมึงได้ลาวอ่ะ
กลางคืนฮะ
แม่นหายเมียแล้ว
โอ้
เพิ่นเมื่อยเนาะผู้เฒ่าเมื่อยเพิ่นคนป่วยแน่เพิ่นก็ใจบ่
ละเมื่อย
มันหนาวบวกกับอากาศมันหนาวกลาง
ดี
กะ
คืนเนาะ
เข้ากลางเว้นที่เราพยุง กลางคืนหัน
อืม
เอาผ้าห่มมาตุ้มแน่มาลาวอ่ะ
ร้อนแรงก็อยู่บ่ได้อีกเนาะ
แม่น ทำห้อนแห้งกันหาพัดลมแล้วบาทนี่ มันบ่มีเลยเว้ยเอามาใช้พัดลมพอว่ะ
อืม โดย คืออันแม่นี่เฮือนอยู่ไสซะ
เรื่องเฮือนแม่ก็อยู่เฮือนลูกสาวนี่เด่น
ทางนี้บ่
อ๋อ
แม่นี่แหละหลังนี่แหละ
ยังบ่ทันสาบนี่
อืม
ก็ก่อแล้วนี่
อืม
ตอนนี้ว่าแม่เพิ่นอยู่
ก็ยังดีที่ว่าเฮือนแม่เฒ่าอยู่ใกล้กับเฮือน
แม่นพอเที่ยวมานี่แหละกลางคืนก็ไม่ได้อยู่มานอนพี่แหละ
นางแตงอ่อนเนาะ
อ๋อมานอนเฝ้าอยู่เพิ่นอยู่พี่
แม่น กลางเว้นก็เผานี่แหละไม่ได้ไปใช้แล้วลูก
อืม
คำลูกคำเมียเพิ่นก็คนมาลอยแหละคน50 50 แม่น
คน50 50 เนาะ อ่า
ถ้าเขาบอกเอาละรู้จักกับเขาบ่บอกแล้วรู้จักได้เมีย
อืม
ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าให้บ่อนว่าที่ว่านางแตงอ่อนเพิ่นมาอยู่กับพ่อเฒ่า
แม่น
อ่า
บ่นางแตงอ่อนหันอยู่กับเขาอันนี้โอ้ยเพิ่นเอาในหลายปีแล้วลูกเอ้ย
เออบ่ยันว่าผู้ใหญ่เพิ่นเว้าให้นะ
เพิ่นมักหักกันน้ำเพชรน้ำลายลูกเอ้ย
เพิ่นมักกันเอง
อืมเห็นกันในเฟซใน
เออ
แม่นแม่น
LINE โอ้
เอ้า
ไปอยู่แกงแฮดแล้วอยู่แกงแฮดเขาอันนี้
เมื่อก่อนพ่อเฒ่าอยู่แก้งแฮด
แม่น
ก็มาปลูกเฮือนอยู่นี้
แม่นแล้วมาอยู่น้ำเมียบาด
อืม อยู่นำเมียออกเฮือนอยู่นี้เนาะ
เอาเพื่อนอยู่นี้
จังพ่อจังใกล้กับเฮือนแม่เฒ่า
แม่น
แม่เฒ่านี้มาเผาเพิ่นจักมื้อเลย
หลายมื้อหลายแต่เพิ่นเป็น
อ๋อโทษเด้อแม่ชื่อแนวใดซะ
ไก่ซอน
เจ้า แม่โอ
แถวไก่ซ้อน
เฒ่าไกสอนเนาะ
แม่น
อืมมาเผาเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเป็นพู้
แม่นบ่ได้ป้าดอกเขาเพิ่นเป็นนะมีแต่แม่เฒ่านี่แหละ
โอ้ อืม
เพิ่นไข่เพิ่นหยังกับแม่เฒ่านี่แหละเพิ่นผู้เบิ่งผู้แยงโลด
โดย
เฮาสิป้าเพิ่นป้าบ่ได้เนาะเนี่ยเพิ่นมาอยู่นำเฮาเลย
แม่น
อื
แล้วก็เพิ่นเป็นเคยเขาแม่นยังก็เลยสิป้าก็บ่ได้
โอ้เพิ่นเป็นเคยเจ้า
เออเคยแล้วลูกคอยนะ
โอ้อันนั้นหาลูกเจ้า
แม่น
<laughs> น้องสุชัยยังบ่เข้าใจบ่
อืม
โดยยังบ่เข้าใจ
แม่ของนางแตงอ่อน
เพิ่นเป็นเคย
อ๋อเพิ่นน่ะชื่อแตงอ่อน
แต่ว่าเคยกับแม่น
แม่เมียพ่อตู้สุนทรชื่อแตงอ่อน
โอ
แม่น้
โดยเข้าใจแล้วซะเนาะ
อันไม่เฒ่านี่ก็บ่มีดอกมีแต่ไม่เฒ่าผู้เดียวนี่แหละพ่อเฒ่าก็เสียหลายปีแล้ว อยู่นำลูก
เอ้ไม่ถ้ามีลูกจักคนเลย
ลูกหันเก้าคนลูกไม่เฒ่า
อืม
คนบ่ได้อยู่ดอกบ่มีไผอยู่มีลูกชายผู้เดียวอยู่นำไม่เฒ่านี่ อยู่เลี้ยงหลาน
อืม
แม่พ่อแม่เขาก็ไปปรุงกันเบิดลูกเอ้ยไปปรุงกะ คือว่าแหละมันบ่กุ้มบ่กลางนี่แหละ
โดย
แล้วแม่เขาฝากมาให้ก็เดือนละพันก็บ่พอเขาซื้อเขา
จักคนหลานไม่เฒ่าอยู่นำ
โอ้
สาม
ถามใหญ่เพิ่นได้บ่
ใหญ่ไม่ได้เขาโรงเรียนม.2เขาอยู่นั่นนี่หนึ่งมีแต่ผู้ชายเบิดนะหลาน
ก็มาลูกนางแตงอ่อนไปนำกับแม่นชีบ่
แม่ แม่เลี้ยงเอาแต่น้อยแต่ครัวหมอกลับมาเอาลูกนางแตงอ่อนนะ
อืม
มันบริสุทธิ์อยู่กับแม่นะพ่อดอกมันจะอยู่เพื่อนไม่เฒ่า
เพื่อนนี่บ่ได้มีพื้นไฟนี่เนาะมีบ่ไฟ
นี่อันเบาลีสื่อสิ
เออมีแต่ไฟโซลาร์เซลล์ไฟฟ้ามีบ่ไฟฟ้า
แม่น อันนี้ บ่มีนี่เลยต่อมานะผลกลางคืนนี่เลยคอยต่อมานี่
เอ อ
โตได้แต่กลางคืน
แม่น
ยามเว้นเพิ่น
หือ
เออสบายดีอีกเทื่อนางแตงอ่อน ให้ถ้วยยังอะนะ
อ้าวเพอนี่ข้าวเปียกนี่ไปเฮ็ดให้เรากินปลุกเราดู เราลุกอยู่บ่
บุกกับเราบ่ได้บ่เรา
ให้เราลุกก่อนบ่
แม่น
บ่ปลุกก็
โอ
พักนอนไป
อย่าเนาะให้
้
ที่แหละ
เรานอนพักผ่อนซะ
แล้วพักซะก่อนแล้วนอนแหละ
อ๋อ
แม่น
ห้อยไว้เพิ่นห้อยไว้
เอาเอาหอยไว้ให้เพิ่นกินเถอะ
แล้วลูกมาแล้วเอาให้เรากิน
เอาซื้อขนมมันว่า ไข่มาฝากเราเลยเรากินได้บ่
ได้เรากินอยู่
ซื้อมาฝากเพิ่น อันนี้ซื้อมาฝากไม่เฒ่าเด้อนั่งอีกลัวนั่งอยู่ซื่อๆ
นั่งอยู่เฉยๆเนาะ ขอบมกขอบใจหลานเอ้ย
<laughs> ในตะเวนนั่งอยู่ซื่อๆนะเพิ่นก็มานั่งเฝ้าแล้วก็
แม่
พอได้ยำกอบแก๊บ
มานั่งเผาเธอกะ โมมันมาเผามายังกะ
กับนั่งแตงอ่อนนี่แหละ
ซื้อกระเพงมาให้เขากินกลางคืนน่ะ
อืม
ลางเทื่อมันบ่แจ้งบ่หยังนะเขาก็อย่างนอนแล้วเขากินกาแฟแล้ว
อืม
ส่งมาเผื่อมากิน
นั่นแหละถูกบักใหญ่ถูกกระเพกะ
ก่อนเราสิเป็นนี่คือว่าอั่นเราตกเฮือนบ่ก่อนเราสิ
นี่ตกจานลง
โอ้ตกลงเตียงหั่น
แม่น
แล้วเป็นมาเลย
เป็นมาเลยบาท
โอ้
แล้วก็ตกลงหันเลยคุณแม่ก็มาย่าง ดังไฟย่างต้มน้ำร้อนอาบให้เรา
อืม โดย
แล้วก็ตะคาอะไรมาเราเป็น
อืม
แล้วก็ลุกบ่ยังเลยบาท สองมือสามมือนี่แล้วเราแห้งเลย
ชื่อน้ำได้น้ำหมด
โอ้ตั้งแต่2-3มื้อมา
แม่นแม่น
อันบ่ได้ใส่ยานี่ก็เป็นแฮงกว่าเก่าเลย
แม่น
โอ้
ขาเบาลีมาสั่งยาลุก
คัน
ลุกลุกแล้วก็ตื่นตะหันมานี่ได้ลูกเอ้ย้
คัน โอ
ขอเราว่ายาขอว่าลูกเอ้ยจะนอนเจ้าสิตกลงหันมันสิถึงนี้แล้วขอว่า
อืม ก็ห่างเติบได้นะพอเฒ่าแล้วก็อายุ90
โดย
ปีแล้วก็
บ้านนี้
เต้นขวมเลยพี่น้องเอ้ย
ลุกไม่ได้เลยลุกไม่ได้ไปบ่เป็นเลยบ้านนี้
มีแต่นอนอย่างเดียวเนาะ
แม่น
นั่งก็บ่ได้
น่ะเฮ็ดบ่ได้เลย
ลุกนั่งก็ยังบ่ได้เนาะ
ต้มมัน
แต่ว่าอันเพิ่นหาอยากลุกอยู่อยากนั่งอยู่เนาะ
แม่น
อืม
แล้วแม่ให้อันต้มน้ำร้อนเช็ดเอาอาบน้ำอาบในนะ
ก็แม่ได้บอก
อืม
มันอาบบ่ได้เลย
นี่บ่ลูกเพิ่นน่ะ
ก็แม่บ่
เออลูกคนแหละ
อืม
อันนี้หลานของแม่เฒ่า
นี่บ่สามคนนี่ป้าโท
แม่มาก่อน กับคุณอาเลยผู้ลำดับ
ร้านผู้ได้ร้านนี่
นี่เด้นี่ผู้มาก่อนนี่
ผมมาก่อนนี้
กับผู้นี้แหละฮะกับผู้ลำดับนะ
สบายดีเด้อบ่กะ
แม่น
สบายดี
สบายดี
โทษ
ป้าเมื่อยแท้นี่
มันอะไรเลย
บ่ไล่หยอกกันบ่นะ
อันนี้กับผู้นั่นแหละอันนี้ฮะผู้
น่ะ
นี่
อื
ก่อนเลยตีอ้ายเลยน่ะ
ม
มื้อแรกนี่ชุมเจ้าอย่าเมื่อเฮือนเด้อมานอนเฝ้าพ่อเฒ่าเด้อ
เขานอนอยู่เพื่อนสามบนน้องเขาแล้วแม่ก็มาอยู่ที่
<laughs>
อืม
ป้าเสียงหายใจเพิ่นไปกินเพชรบ่นี่
แลนได้หูเกือบ เกือบถึงหัวเต้เราดิ
เฮ็ดหยังอย่าหยอกกันแม่เจ็บ
ก้อน
น้ำออก
ปวดได้หั่น
จะเกิดหาอาวินใส่มัน
นี่ไปหยอกมันมันตี
เขาหยอก
หยอกภาษาแล้วภาษาอะไร
เฮาบ่จับมันเข้าเฮาล็อกกุญแจไว้
นางแตงอ่อนอายุได้จักปีแล้วนี่
30
30
เดี๋ยวเรากระโดดลงเมื่อยดิว้าวกูเจ็บแข้งกูเห็นเต็มแล้วเกือบกูป้าเกือบเลย
อืม เมื่อกินข้าวติเมื่อกินข้าวกับหยังนะ
ตำหง
คือเพิ่นมาแต่ลิ้น
บ่มีแนวกิน
เออ
นั่นเนาะ หลาน
ปกติแล้วเนาะอยู่เผาพ่อเฒ่าบ่ได้หาอยู่หากิน
อันนี้น้องออกไปเบิ่งกินไก่ก็บ่มีเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
อืมกินไก่พันธุ์น่ะบ่
อันนี้ผู้นี้หันลูกด้วย
นี่ลูกเอื้อย
นี่หันลูกน้อง
อืม
และลูก ผู้เอ้ยหันได้สอง
กับผู้นั้นใช่เลยไปใช้เลยผู้นั้นนะ
น้องหันได้ผู้นึง เลี้ยงหลานน้องไม่เฒ่า
อันนี้ลูกผู้เฒ่า
แม่คือบ่จูด
กับนี่
เออแม่
แม่
อ๋อ
คือบ่จูด
จักปีแล้วจังไห้ล่ะ บ่
บ่ว่า
นะ
แม่
10 พอละ10
10 ปี เรียนปใดแล้ว
เพิ่นนี่
บ่เพิ่นแม่นหรอก
มีน้ำมีนวลกลัวแม่ได้นี่แม่เป็นแห้งครับ
อยู่ดีๆแห้ง
ป.2
<laughs>
หน้าตานั้น คือพ่อเบิด
อืม
แบบพ่อ
อืม
กินหยัง ผมไม่ถาม
กินในตะเวนบ่แกะแล้วแล้ว
แกะปันกันกิน
อืม
เขามาจะหน่อยเขามาเขาเมื่อหากินข้าวกินอย่างเขาก็มา
ขนาดเพิ่นได้ใส่ยูกใส่ยานี่ คือสิมีแฮงอยู่เนาะ
มีแห้งอยู่ห้องมีแห้งจะเราไปบดน้ำอยู่ดียาแล้วเอาอีกคือเก่า
อืม
เขามาแม่นยังกะ คนเฒ่าเนาะมันบ่คืออะไรหนึ่ง
เลือดยางมันก็บ่ดีปานใดเนาะ
เบิ่งอัน แม่นเลือดเพิ่นก็นี่
เออ
มือก็จนเหลืองเบิดเลยนะมือเพิ่นก็
นั่นแหละ
จนบ่มีฮอดเลือดแล้วไปจัก
อันแม่ไปมอไปยามเพิ่นว่าโอ้ย คนเฒ่าเลยไรเพิ่น บ่
<laughs>
ซักยมซักยาก็เพิ่นบ่อยู่นำแล้ว
คนมันจะอยู่นั้น
โอ
ไปหม้อพยามัน ฝ่ายบ่ง่วยลูกแต่ว่าซั่นซะ
โดย
เพิ่นว่าสิเบิดบุญเพิ่นแล้วติ
ทาง
แม่น
หูตา บ่เห็นเนาะ
แม่น
มาเลยแม่น่ะมันตีหัวชูให้เด็กขอนมัน
เขาลูกเต้าบ่มีไผมา
เดี๋ยว
แต่ยังบ่ได้เคยพาไปอั่นโรงหมอจักเทื่อบ่
บ่มีแต่เพิ่นเอาเบาเลี้ยวแพทย์มาซักอยู่นี่แหละ
ยัง
ย้านว่ารู้ว่าแบบว่าพาเพิ่นไปกวด
บ่ได้ไป
บ่มีเงินนี่แหละ
ยังบ่เคย
คำว่า
ชูเป็น
บ่มีเงินมีคำค่ารถค่าล้างเจ้าอีก เอาไปกันค่ารถเจ้าเขาก็อยู่คนพาไปกัน400,000
อืม
500,000ละ มาขายยมขายยาอีกเอามาใส่ลูกเอ้ย
อ๋อ เนาะคันว่ามี
อยู่แบบนี้แหละ
ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเนาะคะแนนว่าเพิ่นนั้นสมมุติมีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาก็คะแนนว่าเพิ่นลุกบ่ได้มีแต่นอนอย่างเดียวก็คือเก่าหั้นแหล้วจักสิไปแนวใด
แม่นแม่น แม่น คำ คือเก่าแล้ว ไปก็เอาไปไม่ได้
อ่า
คำหาพับ
คะแนนว่าเพิ่นนั้น หาหมอมา ใส่หยูกใส่ยาซักยาให้เพิ่นเพิ่นลุกได้จังว่า
แม่น แม่น
เพิ่นมีแรงไข้ขึ้นจังว่าพาเพิ่นไปกวดนี่
แม่น
แม่
จังว่า
เพราะว่าพาไปกวดคำหาว่าไปห้องหมอไปห้องหมอเราบ่ไปเลย
จักมันยังโอ้ยเฮ็ดได้ชุนเอาไว้ให้เขากิน
อ่า
เราบ่ไปคำไปห้องหมอบ่ไปเรา
มันไปโรงหมอแล้วบ่ไป
แม่น
โอ
เราคำไปห้องหมอคำเพิ่นมาซอย
้
ในบางคนน่ะ
มายังแล้วก็
นั่งดีๆเด้อ
เสียเมียนให้ลูกเราบอกไร
นั่งดีๆบ่นอน
นั่งดีๆแล้วแม่
เงินคำหันคำเพิ่นซอยเพิ่นยังแหละ เมียนให้ลูกคือเรา
ไว้หมู่
แต่ว่าพอถามยังบ่เคยไปหาหมอจักเทื่อบ่
อืม
บ่ได้ไป
ก็ไม่เฒ่าได้
แต่รักษาในบ้านเนาะ
แม่น
ไม่เห็นได้
คำชวนไปห้องหมอเราบ่ไปเราบอกบ่ไป
อืม
ให้เก็บเงินเก็บคำเงินให้ลูกเรากินห่อนไปลูก
โอ
ไป้ทางไหนตามหาลูกสองมื้อนี่แหละบ่ได้ถามถูก เราไปใช้ลูก
แล้วเมื่อยแฮงเลย
เราหัน
ปกตินี่ถามหาแต่ลูกเนาะ
แม่น
แต่สองมื้อมานี่
บ่ได้ถามลูกบ่ได้ถามใครเลย
คือมานั่งพี่กันดูอีหล่ะชื่อหยังเกาะ
อ้อย
น้องอ้อย
นางอ้อย นั่งพี่ไว้
นี่มานั่งใกล้ไม่เฒ่านี่ลูก
นั่งใกล้แม่เฒ่า
เอาไม่ได้
นั่งใกล้ไม่เฒ่านี่เออ
ผมก็ไม่ดี
วีเลยวีเลยดึงลงแต่นั้นจะมันดีเห็น
มันบ่ได้จักหยังลูกก็ดีคำหาว่าไปหาพ่อแม่บ่ไป
ดึงลงแล้วมัน มัดขึ้นมันบัดบ่คือผู้สาวได้หั่นเอ้าตกแล้วพุ่น <laughs> โอ้ยเนาะ
ไปหาพ่อ
แพงอยู่บ่พ่อ หึ แพงอยู่บ่พ่อครับ
มันจักสิ
พอ
อ่า
แหละลูกเอ้ย
เพิ่นไม่ลูก
บ่จักฮอดเพลงพ่อบัดนี้
เออ เบิ่งเพิ่นแหน่เพิ่นบ่สบายเนี่ย หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินเด้อ
โดยบอกบุญนะ
แล้ว พ่อนี่บ่ใกล้ของพ่อมีแต่แม่
อืม
เพิ่นมีแต่สิคิดว่าพ่อนอนซื่อๆแหน่เด็กน้อยส่ำนี้
พ่อ
ยังบ่ฮู้ไปซังเนาะ
มันว่า
รู้
อ้อยเอ้ยอ้อยเอ้ยมาหาพ่อหน่อยลูกเฮ้ย นอนอยู่จะให้หมู่ไปหาหมู่
อ่าน เพิ่นบ่เข้าใจว่าพ่อนอนเนาะ
มา มาหาพ่อไปแม่ไปหาพ่อมึงว่ะ บ่ พ่อหานอน
โดยสำคัญกับผู้เป็นเมียหั้นแหละต้องอยู่ใกล้ชิดตลอดเนาะ
บ่ได้ป้าได้
เบิ่ง
นี่นะ
แม่นเบิ่งแยงใกล้ชิดเพิ่นตลอดหั้นแหละ
แม่ เฒ่านี่ก็อยู่ใกล้ไม่จะบอกเมียแล้ว เฮ็ดหันเฮ็ดนี่อันต้มน้ำต้มในเฮ็ดเอาอาบน้ำบ่ได้ทั้งเช็ดแต่ละมือ
แม่น โดย
แม่บอกแล้วแม่นี่แหละบอกเอาเห็นยัง
นี่นั่น
ของเราอันคำเมียไปเราห้องหาแล้ว
อืม
ก็หยะต่างเราบ่ได้จังไดอ่อนเด้อ เราอะ จังไดอ่อนเด้อจังไดอ่อนเด้อจะ บ่ได้เฮ็ดหยังก็เราห้องหา
อืม ทางเราเว้าหายใจก็ยากเจ็บอึกเนาะเจ็บเบิดจับเนี่ย
เจ็บอกเราอะ
จับพริกก็ยังยาก
เออ
กินโลดแยกกินโลด
แต่ว่า โอ้ยบ่จักแนวสิซอย
ทำไมหมูกิน
แกะกินนำกัน
แล้วเพราะว่าลูก
หน่อยหมูมา
คำห้องร้ายแล้วโอ้ยเพราะว่าบ่จักแนวสิซอยเจ้าแล้วแม่ก็บ่จักแนวแหละ
อย่าญาดกันเด้อแกะกินนำกัน
เอาไอ้หมูอะ
จะเฮ็ดจังไดวะ
นำหมูมาเล่นหมู
คันแนวหนักแม่ยังซอยได้เพราะว่าลูกเอ้ยคันแนวนี้น่ะซอยบ่เป็นแล้วเขาเอา
อืม
แล้วบัดเราเจ็บมาแล้วห้อง
โดย
มาผัดมานำลูกนำเมียแม่บ่เบิ่งไผสิเบิ่ง
อืม
คำเขาว่าเคยปานนั้นเคยปานนี้ ก็เบิ่งไปนั่นนี่เลยลูกเอ้ยเอาแต่บุญเฮา ถ้าเพิ่นอยู่นำก็อยู่เพิ่นบ่อยู่ก็สุดแล้วเฮาก็เนาะเมื่อยเบิ่งเมื่อยนั่นแหละ
โดย
ทางพี่น้องเพิ่นก็บ่มีบ่
เบิ่งไปนี่
มี
ไอ้น้องชุมข่อยเลยมาดินี่
บ่ได้พี่น้องทางพ่อเฒ่าไหน
บ่มีไผมามีแต่พี่น้องทางแม่คำมาแล้วเขาก็มาเต็มหมดเลย
เห็นว่าเราบ่มีพี่น้องบ่เนาะ
เขาจักเขาก็ดี บ่ฮู้ได้
แล้วก็ห้องหาลูกหาหลานเราอยู่บ่
บ่ฮ้อง
ไม่แต่ห้องหามก็มีอะไร
มีแต่นี่แหละ
หานางอ้อย
เออ
เพิ่นนางอ้อยกับนางอ่อน
จะนางอ้อยเอ้ยไปนำไม้แน่อยู่ใช้เราอ่ะ
อืม
นำจะนางอ้อยเอ้ยใช้ลูกหันเบิ่งเด้อเราอ่ะเราบอกเมียเราอะนะ
อืม
เบิ่งลูกหันเด้อเราอ่ะจะป้าจะถิ่มลูกเด้อทั้งเถื่อเราเมื่อยแห้งนะ
โดย โอ้
มาสั่งเมียเราไว้ คำว่าลูกอยู่ไกลหันแล้วบ่เคยได้ยินเราเว้า
อืม
เขาบ่ได้มาเนี่ยเราก็บ่ได้ขึ้นฮอดบ่รู้ได้ไรเขาก็เลย เขาบ่มีใครมาหาเรา
โดย
เขาจะเมียน เบิ่งหันกะเพื่อนน้องทางมันไม่เท่านี้แหละ
อืม
เบิ่ง งานนี่เขาก็ไปเกี่ยวเขาเกี่ยวยัง แมลงไปแล้วเขามา
โดย
มาเบิ่งช่วยกันได้สวยว่า แม่ก็เฒ่าเลย มันจังแนวที่เห็นแล้ว ให้ลูกให้หลานนั่นแหละ พวกเคยนี่แหละเขามาแหละ
อืม
ทำลาวเชอะบ่ได้แล้วลูกเอ้ยหัวเดียวแกหมู่อยู่ผู้เดียวเรา บ่มีเอื้อยมีน้องเขาเป็นหยังกัน
เพิ่นก็เป็นคนบ้านนี้เนาะคนบ้านแกงเฮ็ด
บ่ได้ บ่แม่นแกงแฮดผู้คนปักซีบะบ้านหยังก็
อืม
อันตะปือ อันนั้นพวก
ลาวใต้พู้
คนอาตะปือผู้
แม่ แม่
เนาะไกลนี้
ไปอีหลีได้เราหลายบ่อนอยู่เราไปนั่น
โอ้ย เราเทิงเนาะ
คือแก้วได้ตา
คนละเทิง
แม่น
อืม
ไปเขาว่า คือว่าลูกเราหันลูกผู้นั้นอยู่ผู้นี้อยู่พี่เขาบ่เห็นไผมาลูก
ตา
เห็นมาแต่ผู้เดียวอันอยู่
อืม
เดี๋ยวนะ
กรุงเทพนี่แหละ
มันจะใจเฮาเนาะ
มาหาเราหัน มานี่ให้เราว่ามาบ่ได้เราโทรมา
โดย อืม
เราเบิ่งเด้อดองเอ้ยผากน้ำเจ้าแล้วคอยเมื่อบ่ได้เราคอยอยู่ภาคใต้พี่เรา
โดย อืม
อยู่เมื่ออยู่หาพ่อนะบ่มีเงินแล้วเราอ่ะ
ว่า
บ่มีบัตรเราอ่ะ
จักเฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นก็
บ่จังแนวเลย
เพิ่นยังบ่มีครอบครัวบ่อยู่ภาคใต้
มีแล้วเขาไปเบิดดิ
อืม
ครอบครัวลูกเขามีเลยช่องสามมาลูกเรา
อืม
ลูกสาวหลาแล้ว มันโทรมาวานมันโทรมันนี่ฉันบ่ได้โทร โทรมา
ห้าคนหลูเรา
พ่อนี่แหละ
ก็ไปหมดเลย
ห้าคนหกทางนางอ้อยบ่
บ่ ว่าลูกอันลูกเคยลูกสาวนะ
อืม
มันทำงาน
อันนี้เป็นห่วงแต่นี่แหละเราภาคน้ำไฟไปมาละภาคให้เบิ่งนี่นะ
อืม
ไข่อยู่ดอกเนาะเพื่อนแม่เฒ่าก็ไก่อยู่
แม่ ให้ป้าให้กินเด้อว่ะมันยังน้อยเรามันบ่จักหยัง เราเมื่อยมาแห้งมาเราบ่เมื่อยเราก็บ่ว่า
อืม ก็2-3มื้อมานี่เมื่อยแรงเนาะ
เมื่อยแห้งได้ปิ้งบ่ได้ก็มีแหละ
พลิกติงยังบ่ได้นะเนาะ
บ้านเราเมื่อยแล้วเราก็พลิกไปแล้วบัดนี้เราก็เชียนไปแล้ว เชียนไปแล้วก็ควงไปแล้วบัดนี้
อืม
มันเฮาไปจับแปลงคือแบบที่หันเราบ่ให้จับ
อ๋อ
เจ็บเจ็บเราอ่ะ บายในใช้ก็เจ็บ
อืม
แล้วก็นอนไปตามเราแล้ว
เอา ย่อตีนหน่อยหนึ่งยังทันย่อเลยนะจับหน่อยหนึ่งเจ็บเจ็บ
อืม
พอแต่ซูนเนาะ
คอยนึกว่า
พอสู้ๆหน่อยหนึ่ง
แม่
อืม
คอยนะยังไม่ทันย่อขึ้นจับหน่อยหนึ่งว่าเจ็บ
จะว่า ว่าแล้วมันยาอะไรลูก
อืม
โอ้ทางสิช่วยเนาะ
แม่
คันว่ามีเงินมีคำก็พอ
แม่
หา
ตอนนี้พ่อเฒ่าเพิ่นก็
จั่งใดก็มาใช้อยู่ใช้ยานี่แหละเนาะ
นอนพี่น้องเอ้ย
ทำไม่เท่าบัด
เงินคำก็บ่มี
โอ้ยเนาะ
มันมีใครชอบเป็นไม่เท่า บัดเท่าก็บ่มี ก็เบิ่งตรงดู
ที่ได้เฮือนซานเพิ่นก็เนาะพี่น้องเนาะ
ตา ไปเบิ่งบุญเพิ่น
ก็มื้อนี้ยังไคแน่เพราะว่าอากาศก็บ่ร้อนปานใดเนาะถ้าอากาศร้อนนี่โอ้ยพ่อเฒ่าคือสิร้อนแฮง
ยังบ่ตื่นเนาะ
นอนแล้ว
เพิ่นนอน
ของสูงจะแจ้ง
กลางคืนเลยบ่นอน
แม่น
โอ
มีแต่ห้องเขา
้
เราติง
เจ็บบ่ได้ละห้องมานะ
เราห้อง
กลางค่ำคืนนี้นอนบ่ได้เลย
นอนบ่หลับต้องเว้นไปที่นอนได้ กลางคืนไม่เราไม่ได้นอนเราเจ็บเราปวดเรา
อืม โอ้ยมันหนาวแน่เนาะเรา
แม่น
ก็ฮ้อง
มีแต่ห้องต้มผมแน่มาผมมาต้ม
อืม
เบิดแล้วบ่มีผมเอามาต้มเราอ่ะ
เราหายอีก
เราหายให้เอาผมตุ้มเรามันบ่มีผ้าห่มลูกเอ้ยมันเบิดแล้ว
โอ้
ก็ให้เอามาตุ้มนะผ้าห่มนะ
โดย
เราหนาว
ข้าวน้ำก็บ่ได้กินสามมื้อสี่มื้อ
บอกมันกิน 3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละเราไปกิน้แต่นม
โอ กิน
น้ำมันกิน
กินน้ำได้นมได้แต่ว่ากินข้าวบ่ได้พี่น้องเนาะ
ได้ แม่น บ่ได้
ข้าวเปียกฉันก็กินบ่ได้
เขาเปียกนี่เจ้าแล้วแม่ต้มให้กินหันเรากินคำหนึ่งเลยแล้วยา
อ๋อ
ต้มข้าวเปียกเข่าน้ำมาให้เรา
นมก็กินน้อยเดียวหนึ่งเนาะ
น้องเทือก็บดกล่อง
โอ
น้อยนะ
้
กับกล่องใหญ่คือลูกซื้อมาหันสองเทือกิน
อืม
สองเทือกินบด เพราะว่าเราอยู่น้ำนมเขาว่า
โดย
เรากินข้าวเรามีแห้งน้ำนม
อืมคันกินนมกินแนวเย็นๆใส่แล้วมีแรงเพิ่นว่า
แม่น ทำเรากินเย็นแล้วโอ้มีแห้งเลยเราอ่ะ
โอ้
กินนั่นน้ำคือกัน
อืม
ถ้ามันเย็นแน่ก็มีแห้งเลยเราอ่ะ
โดย
ตายแล้วข่อยตายเรา
โอ้
เขาบอกนะ
อือฮึ
บอกโอ้ยพอรู้ว่านี่แหละคนไปเขา
อืมเนาะ
จะมีใช้อยู่ยาเขาเรียกแกงโมงคือต้นชาติเรา
อืม
ลูกเต้าก็มีเพราะว่ามีแบบนี้ ทางบ่มีผู้ใดมาเบิ่ง
ลูกก็มี3-4คนแต่บ่มีคนมาเบิ่งเนาะ
แม่น บ่มีผู้มาเบิ่ง
อา
เขาก็เลยว่าโอ้ยป้าพ่อป้าแม่ได้ดีเนาะก็ว่าลูกเรา ใจดำหนีเขาเอา
เนาะ อะเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ
เขาแม่นยังก็ เวลาอันสุดท้ายเขาว่าพอได้มาเบิ่งพ่อก็ใช่
อืม
แม่น
อันนี้เขาบ่มาจะคนเขาว่า
ติดต่อบ่ได้บ่หรือว่าแนวใดเนาะ
บ่ได้ลูกเอ้ยมีบิมีเบอร์
อืม ติดต่อเพิ่นบ่ได้เนาะ
มีแต่เบาอลี่เราลงเพชรลงราย
ลงว่าย้านเพิ่นบ่เห็นนะผู้เพิ่นอยู่ลาวนี่
อันเพิ่นโทรมาเราเห็นเราโทรมา
อ่า
อันชุ่มมันอยู่ปากศอกปากเซน่ะก็
ย้านเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิป
ยันเขาบ่เห็นบ่หรือได้เขาว่า
แม่นส่วนหลายนี่ก็ทางพี่น้องทางฝั่งไทยนี่ก็สิเบิ่งคลิปหลายเดะ
แม่น แม่น
แต่ว่าทางฝั่งลาวเรานี่ก็สิบ่ค่อยเบิ่งเนาะ
เราโทรมาก็ โทรมาเบอร์อันผู้อัน
เบิ่งอยู่แต่ก็บ่หลายส่ำพี่น้องทางฝั่งไทย
แม่น
อืมเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็ บัดตอนเรานอนสิบัดเจ้าบ่ได้อยากนอนบ่เว้นยามว่ากลางคืนบัดอยากนอน
มันนอนเลย
เจ้าก็ไปนอนนำเออจักหน่อยบัด
เจ็บรับหน่อยเย็นนี่เลยละ
ยามคืนผัดเรา
ไม่ได้นอนกลางคืน
บ่หลับบ่นอนเจ้าก็สิเมื่อยคือกันบัดยามเว้นบัดเรานอนเจ้าก็นอนนำ
แม่น
นั่น
พักผ่อน
ເມື່ອຍເດ້.
อ่ะ มาแต่ไสเมื่อยแท้
มาแต่โฮงเฮียน
ເອົາອັນນັ້ນບໍ່ ເອົາຂອງຂວັນໃຫ້ຄູບໍ່?
ວັນຄູ.
ໄປຖ່າຍເບິ່ງອັນ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເອົາເດີ ບ່ອນພໍ່ເຖົ້າຕົກ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ຕົກລົງ ຕົກທະເລລົງໄປຫາຕຽງນັ້ນ. ກໍບໍ່ໄດ້ສູງເນາະ ສັນເນາະ ແລ້ວຄົນເຖົ້າຕົກເນາະ.
ໂດຍ ໄປຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນເດີເນາະ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນຕົກເນາະ ກັບຜູ້ເຖົ້າເນາະ ຕົກ ເຖິງວ່າຊິບໍ່ສູງປານໃດ ເພິ່ນກໍເຈັບປວດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຄືຄົນນ້ອຍຄົນໜຸ່ມເດ້ເນາະ. ສຳລັບຜູ້ເຖົ້າກໍວ່າສູງໄດ໋ນີ້ ຖ້າວ່າເດັກນ້ອຍບໍ່ເປັນຫຍັງສ່ຳນີ້.
ໂອ້ຍ ແຕ່ມອງໄດ້ເກົ້າຂັ້ນຕົກລົງມາກໍບໍ່ເປັນຫຍັງນີ້ເນາະ. ຜູ້ເຖົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້.
ນີ້ແຫຼະ ທາງເຮືອນທາງຊານເພິ່ນກໍໄດ້. ຟັງແມ່ເຖົ້າເວົ້າກໍ ໂອ້ ເປັນຕາດູໂຕນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ແມ່ນຄົນບ້ານນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍເປັນຄົນບ້ານອື່ນ ໃຫ້ເພິ່ນມາເອົາເມຍ ມາຢູ່ບ້ານເມຍເນາະ ກະພີ່ນ້ອງກະ ເພິ່ນຄືຊິບໍ່ຮູ້ຂ່າວເນາະ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນກະວ່າອ້າຍເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດ ວ່ານ້ອງເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ສົມມຸດວ່າເພິ່ນມີອ້າຍມີນ້ອງກໍເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ເຫັນດອກເນາະ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມມາຄອຍເນາະ ເພາະມີແຕ່ທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ ກໍເປັນເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ຮູ້ຂ່າວຂອງພີ່ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ກໍຊິປະມານນີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະຫວ່າງຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງສະຫວ່າງ ແລະກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນານຳ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສະບາຍດີ.